เก่ง เก่ง เอาเก่งสัญสัญลักษณ์เก่งเก่งนี่เก่ง
ไฟวะ
ฮะ
ไฟ
ไฟป่ะ
รถไฟอะไรมัน มันขาดทางรถขาด
ไป
ระวังไฟระวังอย่างนั้น
มามา โอ้ย ออดเสียเก่ง ออดเสีย โอ้สุดเลย ไม่เสียรถเสียเงินหลายตัวเลยเนาะเก่ง โอ้ยกดเลยกดยังบักแข้งเนาะ โอ้ ลงรถมีผิดไปพี่น้องเลย เนี่ยเลย จะเสียเงินอีกตัวหนึงแล้ว สิใกล้สิไกลก็สิบห้าบาทเลยบัดนี้ เป็นไปเก่ง ถ่ายรถมีเขาครับพี่น้องครับ